สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรอินทรีย์วิถีคนเมืองนะคะ วันนี้ วันก่อนเราให้ดูคลิปของไผ่ไปนะคะ นี่น้องไผ่ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งของเราจะเป็นกล้วย มองเห็นไหมเอ่ยหรือจะเห็นแค่หญ้านี่นะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมทองนะคะ พันธุ์พิเศษที่เราปลูกไว้ เราปลูกไว้แบบทิ้งขว้างเลย เราเข้าใจว่าจะไม่รอดแล้วสุดท้ายรอดนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเป็นใส่ปุ๋ยรอบที่สอง รอบแรกก็คือตอนที่เราลองก้นหลุมตอนที่เราปลูก พนักงานเราสวยมาก
อยู่แล้ว
อ๋อปุ๋ยเราเป็นอะไรคะเนี่ยบอกสิคะ ปุ๋ยเราคืออะไร
เป็นกันปุ๋ยขี้ไก่
ขี้ไก่หมักแกลบนะคะ หมักอย่างอย่างได้ที่แล้ว แล้วก็เอามาใส่นะคะ เราจะมีการขุดก้นหลุมนิดหน่อย แล้วก็ใส่ขี้ไก่แกลบลงไป แล้วก็เอาดินกลบ ช่วงนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็แค่ใส่ปุ๋ยยังไม่รดน้ำนะ เดี๋ยวให้ฝนเข้ามาเองโดยธรรมชาตินะคะ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย คือ กี่ต้นได้วะตัก สี่ร้อยห้าร้อยได้ปะถึงปะ
อันไหนพี่
กล้วย
ไม่ถึง
สักสามร้อยเนาะประมาณสองสามร้อยต้นแล้วกันอะกะด้วยตาจำไม่ได้ เพราะว่าก็ปลูกทีอยู่ประมาณสองเมตร เว้นสามเมตรเนาะถ้าจำไม่ผิด เห็นไหมเอ่ย
สับปันบา
อืม เราจะปลูกสับแบบสับหว่างฟันปลานะคะ นี่ จริงๆปลูกมาระยะระยะนานแล้วเหมือนกันเนาะ ปลูกมาได้หลายเดือนแล้วค่ะ ใกล้ๆใกล้ๆปีละ แต่ว่าเราได้มาเป็นแบบหน่อเล็กๆเล็กๆเลยค่ะ เล็กๆ แล้วก็ไม่ได้ดูแลเลย เพราะว่าเราเป็นเราตั้งใจที่จะปลูกแบบทิ้งขว้างอยู่แล้ว ปลูกให้มันโตของมันเองนะคะ เราจะเน้นช่วงที่ก่อนฝนนิดหน่อย แล้วก็พอเขาได้ฝนเขาก็เติบโต แต่ว่ามีอยู่ช่วงนึงที่เราทิ้งช่วงไปเลย ช่วงหน้าแล้งที่เรามาดูเข้าใจว่าจะไม่รอดแล้วนะตอนแรกอะ่ะ เพราะว่ามันตายไปเยอะมาก แต่เอาเข้าจริงๆสุดท้ายก็สมชื่อเขานะคะ กล้วยกับไผ่ที่เราเลือกไม่ผิดหวังจริงๆเนี่ย ต้นแม่ตายแต่ว่าหน่อก็แทงออกมาใหม่ ได้ฝนด้วยเขาก็เลยแตกยอดแตกหน่อมาใหม่ มีหลายต้นเลยนะคะเนี่ย คือต้องลองยอมรับว่าอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าคนอื่นปลูก เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเลยจริงๆ ไม่ได้ดูแลเลย ในระยะเวลาเกือบหนึ่งปีเราเพิ่งมาให้ปุ๋ยตอนนี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่เราได้มาคือเป็นหน่อแบบ หน่อแทงใหม่ๆเลยเหมือนหน่อไม้เลย เล็กมาก แล้วเราก็มาปลูกนะคะ แล้วก็ทิ้งยาวๆ ตอนนี้เขาแตกได้ฝนมา เขาก็แตกใบใหม่ยอดใหม่มาค่อนข้างสวยเลย แต่อย่างน้อยๆก็มั่นใจว่ารากเขาเดินได้เต็มที่แล้วนะคะ เนี่ย นี่ ยังยืนยันนะคะว่าใครที่ต้องการปลูกพืช หรือผลไม้อะไรก็ตามแต่ที่ได้ผลผลิต ราคาโอเค แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องดูแลเยอะ ไม่ต้องใช้เวลาในการมานั่งบริหารจัดการเขาเยอะ แนะนำกล้วยกับไผ่นะคะ แต่ว่าเหมือนเหมือนที่บอกไปต้องขอโทษด้วย ถ้าเกิดว่าจริงๆเขาอาจจะต้องโตกว่านี้ แต่เราเราไม่มีเวลาว่างจริงๆ แต่เขาก็ไม่ตายเห็นไหมเอ่ย นี่ เห็นไหมว่าช่วงนี้หน้าฝนมาแล้วเห็ดเห็ดเพียบเลย แต่รู้สึกจะกินไม่ได้นะเห็ดอันนี้เนาะ นี่กล้วยหอมทองทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสายพันธุ์พิเศษเนาะ เดี๋ยวเราจะขยายเพิ่มเติม เราจะพยายามจะปลูกพวกกล้วยแปลกๆ ที่สายพันธุ์หายากๆนะคะ นี่ แล้วก็นั่นก็ไผ่ของเรา แล้วเดี๋ยวโซนตรงนู้นเราจะขยายพันธุ์ไผ่เพิ่มนะคะ โซนด้านหน้าเราก็จะเป็นสวนยางพาราที่ยังไม่โต นี่ อื้อหือ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามกว่าแดดร้อนก็จริงแต่พนักงานของเรานั้น มีความสุขสนุกสนาน เมื่อกี้เขาเปิดเพลงกันอยู่แต่พอถ่ายคลิปเขาก็เลยปิดเพลงให้ ทำงานไปมีความสุขกันไป ต้นเล็กๆน้อยๆ จริงๆมีหลายต้นที่แตกหน่อมานะคะ ถือว่าโอเคเลยอะ เดี๋ยวได้ฝนหน้านี้แล้วก็ได้ปุ๋ยไปแล้วก็ คิดว่ารอบนี้น่าจะโตเร็วละ เนี่ย ดูเหมือนจะไม่รอดสุดท้ายรอด แตกหน่อใหม่มาเนี่ยต้นแม่ไปแล้วแต่หน่อใหม่ออกมาเรียบร้อย โอ้โห
เป็นตายที
หน่อ หน่อสามหน่อเด้อ ไม่ธรรมดาเว้ย
โอ้ยเป็นอ้อมๆเราเจอตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้ตั๊กแตน
ไม่
ไม่ใช่เหรอ ไม่ตั๊กแตนเหรอ
อีอ้า
เฮ้ย อะไร อะไร ตกใจ
จีซอน
แม่
นี่พี่
แม่
นี่มันจะไม่รอดเลยเรียนรอดเลย
เออ รอดเฉยเลยอ่ะ อันนี้คือหน่อมันไม่ ไม่ใช่ต้นแม่มันใช่ไหม
ตัวนี้หน่อ
อืม
ต้นแม่นไปแล้ว
เราปลูกจุดละหน่อนะ หลายที่มีสองหน่อแทงมาสองหน่อสามหน่อเลย บางต้นก็จริงๆต้นแม่ไปแล้ว อันตรธานจางหายไปแล้ว แต่ว่าหน่อใหม่ นี่แทงออกมาสองต้นเฉยเลย ได้ฝนแล้วแตกหน่อกันพึบพับพึบพับเลยหน่อไม้ก็เหมือนกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้ ต้นไม้ดีใจ
แต่ต้องรอดูช่วงฝนแล้วมันจะแตก
อืม ช่วงฝน ฝนจริงๆ ฝนเข้าจริงๆ น่าจะแตกเพิ่มอีก อันนี้มันเป็นช่วงแบบ พายุกำลังเข้าเป็นช่วงๆเฉยๆ ยังไม่ได้ฝนทุกวันนะคะ
จีซอนกัดหนู
อยู่ยังไงจีซอนกัดมือ โอ๊ย ที่เห็นขวดนี้ก็คือมีอยู่ช่วงที่หน้าแล้งมากๆ เราไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพราะว่ามันรดน้ำทุกวันก็ไม่ไหว เราก็เลยเจาะรูแล้วก็เอาขวดเนี่ยเสียบปักเข้าไปข้างใน เพื่อให้เขาเป็นระบบน้ำหยด ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเพื่อเพื่อประคับประคอง แต่ว่าหน้าร้อนตั้งหลายเดือนเราก็ใช้แค่ขวดเดียวแล้วแหละ
เป็นแห้งบาง
<laughs> แต่ก็พิสูจน์แล้วว่าเขาก็ไม่ตาย กล้วยไม่ตายจริงๆ ไผ่ไม่ตาย
ใช่มันเป็นคนด้วยคนปลูก
ใครปลูก ตอนแรก ตอนแรกลุ้น
ป้า ป้าเนี่ยปลูกตรงในไผ่นะหนูจำได้
อ้าว แต่งามเห็นไหมล่ะ <chuckles> ไผ่นี้เราก็ปลูกกันเองหมดเลยนะคะ วิธีการเหมือนที่บอกคือเขาต้องปลูกเฉียง สี่สิบห้า องศา อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เคยพูดไปแล้วเนาะ พอเราปลูกเฉียง สี่สิบห้า องศาปุ๊บเนี่ย ไอ้หน่อใหม่ที่เขาแทงมาเห็นไหมว่าเขาจะขึ้นตรงแบบนี้ แต่ถ้าเราปลูกตัว ตัว ตัว ตัวตั้งต้นเขาตั้งอย่างเงี้ย พอเวลาหน่อมาเขาจะแตกแทงด้านข้าง อย่างนี้นะคะ
ตอนนี้หน่อยังไม่มาเลย
ตัวไหน
ถ้าปลูกตั้งอ่ะหน่อยังไม่มาเลย
อืม ถ้าปลูกตั้งหน่ออาจจะยังไม่มา เราก็จะแทงแค่ด้านข้าง ตา ตาของไผ่เฉยๆ ตอนนี้หน่อแทงออกมาเพียบเลยค่ะ แทงออกมาจนระแวงว่าแบบ เอ๊ะ จะมีใครมาขโมยหน่อไม้กินปะเนาะ
ไม่มีหรอกถ้าถ้าไม่ใช่พวกเราเอง
คนนอกเข้ามาหาปลาเยอะแยะเข้ามาทุกวัน
หนูว่าหนูจะเข้ามาอยู่เนี่ย
มาเฝ้าเหรอ
ไม่
เนี่ยนอนบ้านนี้ดิ
มา มาเอาหน่อไม้
เดี๋ยวจะโดน จะโดน <chuckles> แต่หน่อไม้อร่อยจริงเนาะ อร่อยแต่ไม่ใช่พันธุ์ที่เราปลูกปะยังไม่ใช่ปะได้ปลูกยัง อันนั้นเราปลูกที่บ้านใช่ไหม
ที่บ้าน
คือสายพันธุ์แปลกๆ แล้วก็แพงๆ แล้วก็ที่หายากตอนนี้เรายังปลูกที่บ้านอยู่นะคะ เพราะว่าเรา
ไม่กล้าเอามาปลูกข้างนอก
ใช่
กลัวมันหาย
เพราะว่ากลัวหน่อหาย คือต้องยอมรับจริงๆว่าคนอีสานกับหน่อไม้ที่เป็นของคู่กันมาก ถ้าเกิดเจอหน่อไม้ปุ๊บนี้ แล้วด้วยความที่วิถีชาวบ้านนะคะ ปกติแล้วเขาก็เห็นหน่อไม้เขาก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
ขุดเอาเลย
เออ เขาแจกจ่ายกันเลยอะ เขาขุดกัน เราไม่ได้ว่าขโมยหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นความเคยชินนะคะว่าสามารถขุดเอาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เราก็เลยรู้สึกว่าเรา เรายังไม่พร้อมจะแบ่งปัน <chuckles>
มันยังไม่เป็นกอ
เราก็ เออเรา
เราต้องกินก่อน
เราต้องเก็บไว้ที่บ้าน แต่อร่อยจริงๆ ยอม ยอมใจเลย คือต้มแล้วหอมเหมือนข้าวโพดต้มเลยอะ มีความอมหวานหน่อยๆ แล้วหอมไม่เหม็นเขียวไม่ขมไม่ อื้อหือ อร่อยมาก เดี๋ยวมีโอกาสวันหนึ่งถ้าเราได้ขาย เราจะมานำเสนอมาแจกจ่ายกันนะคะ
แจกจ่ายฟรี <laughs>
<giggles> ฟรี ฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราอาจจะมีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะให้ไปลองชิมกัน
เล่นเกม เล่นเกมล่าอีกัวน่า <laughs> ล่าล่าอาราฮอนด้า <laughs>
โอ้ย
ถ้าใครจับมาเยอะที่สุดก็ได้เยอะนะ ถ้าใครจับได้น้อยก็ได้น้อย
จะมาแลกเหรอ มาแลกกล้วยเหรอ
ไม่ มาแลกอัน <laughs> มาแลกหน่อไม้
อืม แล้วก็ตอนนี้จริงๆมันมีกล้วยพวกกล้วยด่างเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรา เราก็ไม่อยากมาปลูกที่สวนเหมือนกัน เพราะว่าสวนเรายัง ยังเป็นที่สาธารณะ เพราะว่าคนนอกเขาเข้าออกได้ง่ายอยู่ อะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงจะหาย อาจจะต้องปลูกในที่ที่ปลอดภัยก่อน
ระวังนะคะ ที่นี่มีกล้องวงจรนะคะ
นี่ กล้องวงจรเปิด ไม่ ไม่ปิด
ต้องมีกล้องวงจรเปิดตลอดเวลา
คือโตได้ขนาดนี้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วเนาะเพราะตอนแรกเราคิดว่ามันจะตายเนาะ แต่ถ้าเป็นของคนอื่นปีนึงเขาอาจจะโตกว่านี้แล้วแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้มีเวลามา
ไม่มีเวลา
อืมไม่มีเวลามาดูแลแค่รอดแล้วโตได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วได้ฝนนี้อีกรอบเดียวก็ มั่นใจเลยค่ะว่า ว่ารอดแน่นอนแล้วก็โตแน่นอนเดี๋ยวเราจะมีกล้วยหอมทองไว้จัดจำหน่ายหน่อก็แตกขึ้นเยอะแล้วแต่ว่าหน่อที่แตกเราอาจจะมาขยายเองก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องซื้อ แล้วเดี๋ยวถ้าจะแจกจ่ายจำหน่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะตอนนี้เอาขยายในสวนก่อน แล้วเดี๋ยวจะหากล้วยแปลกๆมาลงเพิ่มเติม นี่
ป้าทำไมป้าไม่หาอันอาราคอนด้ามาเลยอะ
โอ้ย
เอาเอามาปล่อยไว้
แล้วดูไผ่ ได้ฝนมาใบเขียวอือเลยก่อนหน้านี้นี่ใบเหลืองอ๋อยนะคะ ตอนนี้ได้ฝนมาแค่สองสามรอบนี้ใบเขียวชอุ่มจริงๆใบสวยๆจริงๆไผ่หลายๆพันน่าเอาไปแต่งสวนนะ เนี่ยดู ใบสวยมากเราไม่ต้องห่วงเลยค่ะเลี้ยงธรรมชาติอย่างนี้ไม่มีโรคไม่มีอะไรเลย สวยงาม นี่ โอเคค่ะวันนี้เราให้มาดูงานที่เราทำกันนะคะเป็นช่วงของการใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ให้กับกล้วยใส่ไผ่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กล้วยและไผ่ อันนี้เป็นขี้ไก่ไก่นกกระทานะคะ
แล้วก็ที่
โอ้ ไปและลาที่อาลาสวัสดี
สวัสดีนะคะ
อย่าลืมกด
อย่าลืม
อืมขี้ไก่ร่วงอย่าลืมกดอะไร
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์สับตะไคร้ถล่มไลค์ให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์
สับตะไคร้ถล่มไลค์ แค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ